สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณใหม่ชาละวันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พยานที่เหลือที่คาดว่าน่าจะเดินทางไปศาลคือพ่อแบมแม่แบมช่างโดย่าอาจพ่อออกัส ย่าย้อม แม่อาชิ และคนที่เหลือในรายชื่อสังเกตจะมีคนที่ไม่มีช่อง ยูทูบ ในรายชื่อพยานกลุ่มใกล้ชิดเหตุการณ์ ที่ช่วยกันค้นหาร่างน้องในวันแรกอันนี้น่าสนใจ เพราะเก็บตัวเงียบและไม่ทำตัวเป็นข่าวเช่นนายขวัญนายธีรพงศ์คาดว่าน่าจะเป็นเขยในหมู่บ้าน ไม่ค่อยออกสื่อ ส่วนขั้นตอนการสืบพยานอัยการที่เหลือดุลพินิจของอัยการสามารถทำได้ดังนี้ จะตัดพยานปากไหนก็ได้ ถ้าเห็นว่าเสียเวลาและไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี จัดและเรียงลำดับพยานขึ้นก่อนหรือหลังได้ทุกคนไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับตามบัญชีรายชื่อพยานเลื่อนพยานปากไหนก็ได้แบบมีกำหนด หรือไม่มีกำหนดทั้งผ่านพนักงานสอบสวนโดยวาจาหรือมีหนังสือเป็นทางการ เมื่อจบการสืบพยานผู้ใกล้ชิดเหตุการณ์แล้วจะต่อด้วยพยานผู้เชี่ยวชาญและปิดท้ายพยานเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีและศาลจะนัดวันฟังคำพิพากษา คาดว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้า สำนักข่าวใหม่ชาละวันนิวรายงาน โดย พยานรายชื่อคนที่สิบสองคือนายมานพได้ถูกตัดออกจากบัญชีพยาน และคนที่สิบสามนางสาวนลินก็ได้ถูกตัดออกจากรายชื่อของบัญชีพยาน แล้วคนลำดับที่สิบสี่คือนายวัชรินทร์ สิบห้านางนิตยา สิบหกนายสุทิน สิบเจ็ด นางพีไรลักษณ์ สิบแปด พระบุญมาได้ถูกตัดออก สิบเก้า พระสุรัตน์ถูกตัดออก ยี่สิบ นางดอน ถูกตัดออก ยี่สิบเอ็ด นางสาวสุภัตตา ยี่สิบสอง นางสาววิภาดา ยี่สิบสาม นางย้อม ยี่สิบสี่ เด็กหญิงยานิสาถูกตัดออก ยี่สิบห้า นางดนมา ยี่สิบหก นายสมบัติ ยี่สิบเจ็ด นายสมฤทธิ์ ยี่สิบแปด นายธีรพงศ์ ยี่สิบเก้า นายขวัญ ที่นี่ความจริงที่สุดในโลก หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนเซอร์ไพรส์คือคนไหน คุณใหม่ชลวันได้ตอบกลับว่า คนที่ไม่มีช่อง ยูทูบ สองคนนี้ใช่ผ่านที่ขึ้นเจอเสือบนเขาไหมนะ ที่นี่ความจริงอิหลีติ คุณใหม่ชลวันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ช้างค่อยอยู่ใส ตอนนี้คงกินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยแหละระแวงกลัวไปซะหมด ไม่รู้ศาลท่านจะเล่นอีท่าไหนต่อ แล้วไอ้สอขึ้นวันไหนตายอย่างเขียด เดี๋ยวป้าดาวฟาดด้วยคำคมอีก เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในชุมชนช่อง ยูทูบ บุหลันบรรศรี ได้โพสต์ข้อความที่ว่า หนาวละสิโจทย์จากทีมใหญ่เจ็ดคน งวดนี้ฝ่ายจำเลยชิวๆมาก มาแค่สามคน แถมยังไม่เห็นหัวหน้าทีมอีกตามเคย แปลว่าสืบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้ จำเลยมองว่าหมูหมู โทษด่วนเตรียมพร้อมต้อนรับทนายก่อนไปศาล หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า มีกินเบียร์กันด้วยนะคะป้า ชิลมากค่ะ เดี๋ยวจำเลยก็คงจะได้ยินคำว่าผมทำดีที่สุดแล้วแน่ ดูย้อนหลังตลอดค่ะ สวัสดีค่ะป้า คืนนี้จำเลยจะนอนหลับไหมนะ ทนายคงต้องอยู่ห่างจากสองจำเลยคู่นี้ค่ะ เพราะอาจจะเสียภาพลักษณ์ เลือกทนายเล่นการเมืองก็แบบนี้ล่ะ กระแสลูกความดีทนายก็อยู่ข้าง หวังคะแนนเสียง กระแสลูกความ เน่า เอฟ ซี หดหาย ทนายจะอยู่ไกลให้ภาพลักษณ์เสียทำไมล่ะคะ คดีนี้มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิดก็ได้ ทนายคงเกรงใจจำเลยกันพอยกกันมาทั้งทีมจำเลยกับพรรคพวกก็ชอบมาแซะกันนะฮ่าฮ่าฮ่าจำเลยคืนนี้มีหนาวหนาวสั่นๆแน่นอน คนแจวเรือคงรู้ว่าไปไม่ถึงฝั่งแน่นอนงานนี้ น่าสงสารผู้โดยสารสองคนตายแน่ๆโชคดีนะจำเลยทั้งสอง ก็แน่ล่ะทีมทนายอุตส่าห์ปูแนวทางสู้ว่าน้องเดินตามหมาป่าส้มไปเองแต่อยู่ไปอยู่มาจำเลยก็มาเปลี่ยนแนวทางเฉย ไม่ปรึกษาทีมทนายตน แบบที่หัวหน้าทีมทนายคงจะมองว่าจำเลยไม่เห็นความสำคัญจะมาทำไม ให้ลูกน้องมาเองก็พออะไรทำนองนั้นล่ะ เตรียมต้อนรับทีมทนายโหรได้แค่ทีมทนายไม่ได้หัวหน้าทีมมาด้วยเหรอเนี่ยท่านคงจะติดธุระท้องเสีย เดี๋ยวเบิ่มมีใบรับรองแพทย์มายืนยันนะครับ ใจนะใจแต่ติดธุระเข้าใจบ่หู จำเลยบ่นว่าทีมงานทนายยกพวกมาน้อยเกินไป อุตส่าห์เตรียมเงินไว้ต้อนรับเต็มที่เงินเลยเหลืออีกคราวหน้ามากี่รถบัสจำเลยก็รับไหว้สบายสบาย อีกหน่อยคงน้อยลงเรื่อยๆเหลือหนึ่งคนมาคิคิ ทนายเก่งใจลุงป้าวันนี้มาสามคน น่าจะมาเยอะๆนะจะได้มารุมแดกเงินจำเลย งานนี้ใครจะมองยังไงผมมองรอดยาก มาเร็วพวกเรากำกำลังทำงานแล้วทำเสียงเป็นๆด้วยนะครับ